เราก็จะทำขนมจีนปูนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาวัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปูเนื้อปู พริกแดง พริกแกง น้ำตาลปี๊บ ใบ มะกรูด กะทิอันนี้เราจะใช้กะทิกล่องนะครับ เพราะเราขี้เกียจคั้นไม่มีเวลาไปทำคร่าวๆตามนี้นะฮะ ขั้นตอนแรกไงบ้างครับเชฟ เปิดไฟก่อนไฟอ่อนครับ เราก็อุ่นกระทะก่อนนะฮะ แล้วก็ หั่นกะทิ นี่เราหั่นสดๆตรงนี้เลยนะ เห็นไหมใช้มีดหั่นกะทิสดๆ กะทินี่อัตราส่วนยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่งหม้อเราจะใช้1 ลิตรนะครับ
หนึ่งแต่ค่อยๆเติมเหรอพี่
ใช่ครับค่อยๆเติม
อ๋อ ครัวเราก็จะมีหัวหน้าพ่อครัวมาตรวจตลอด ตอนนี้ตรวจความสะอาดอยู่ แล้ว
พอ
ลง
เริ่มงวดเล็กน้อยก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับเพื่อละลายพริกแกง
อืม
ระหว่างนี้ก็เร่งไฟขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้กะทิมันแตก แล้วก็ค่อยๆเติม จนกว่าพริกแกงมันจะละลายหมดนะครับ
อืม
ก็จะหมดกล่องพอดี
ระหว่างตอนนี้ก็ค่อยๆเทไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
พี่ช่วยไหมครับ
ได้ครับ
แต่ค่อยๆเทอย่างเงี้ยพี่
เพื่อให้พริกแกงละลาย แล้วก็เร่งไฟหน่อย
นะครับ กะทิสนใจสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้นะครับต้องการสปอนเซอร์อยู่
ปกติแล้วถ้าเราใช้กะทิคั้นเราจะใช้กะทิหัวกะทิบวกกับหางกะทินะครับ
อ๋อ
แต่พอเราเป็นกะทิกล่องเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงครับเพื่อให้ เวลามันแตกมันจะไม่ข้นจนเกินไป
อ๋อ น้ำเปล่าอยู่นะครับ
ก็ประมาณ1ถ้วยตวงครับ
หรือใช้เติมไหมหนึ่งถ้วยตวงใช่ไหมพี่ เติมลงไปในนี้เลยนะ
ก็ใส่ตรงนี้ได้ใช่ครับ มันก็จะคือหัวกะทิผสมหางกะทิ
อ๋อ เพราะเราไปร้านกะทิทุกทีเขาก็ไอหางกะทิเขาก็ใช้เติมน้ำแล้วก็คั้นเพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้เราก็ตั้ง ดูว่ากะทิพริกแกงเราละลายหมดแล้วนะฮะ
อืม
รอมันเดือด
ก็เหลือแค่น้ำตาลปี๊บใช่ไหมน้ำตาลปี๊บต้องใส่ตอนไหนพี่
เดี๋ยวจริงๆมันปรุงทีหลังจะใส่ก็ได้พอมันเดือดแล้วเราใส่น้ำตาลปี๊บได้เลยนะครับ
อ๋ออาการเดือดเริ่มผุดๆอย่างนี้
รอ รอน้องเดือดแป๊บหนึ่ง รสก็แล้วแต่ชอบนะครับ
อืม
แต่ที่นี่จะใช้น้ำตาลปี๊บอยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ไม่สีแล้วกลิ่นมันเริ่มน่ากินแล้วอะกลิ่นมันเริ่มมาละ
ไม่หนักหวานไป เราก็จะใช้ ใส่เกลือนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ
อืม
เพิ่มความเค็มนิดหนึ่ง ทีนี้เราก็รอให้มันเดือด น้ำตาลละลาย
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหวานเป็นก้อน
ฮะ
นะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อปูลงไปครับ เริ่มจากเนื้อปูที่เป็นเนื้อตัวเนื้อนะครับ ไม่ใช่เนื้อปูก้อน เพื่อให้ มีความข้นนะครับพอมันเดือดแล้วมันจะแตกนะฮะ
อืม
แล้วก็ ใส่เนื้อปูลงไป จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปูก้อน
น้ำปูก้อน
เราก็ค่อยๆใส่ แต่ถ้าเขาทำขายเขาก็จะใช้วิธีทำน้ำแกงแยกกับเนื้อปูนะครับ
อ๋อ
แต่นี้เราทำกินเองเราก็ไม่ต้อง ซีเรียสขนาดนั้น แล้วก็รอมันเดือด
พริกอันนี้พวกนี้ใส่ตอนหลังใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ เทชิมก่อนไหมว่าได้รสยัง
กลิ่นเนี่ยได้แล้วแหละแต่ว่า
ต้องชิมรสก่อน เพราะว่ากลัวว่ามันจะจืดไปหวานไปเข้มไปอะไรเงี้ย แต่เรา
อ๋อ โอ้สูตรเดิมเลยพี่
ลอง ไม่ก็คือสูตรเดิมประมาณที่กลัวมันจะหวาน
ว้าว
<laughs> ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทิ้งเลย
ละอายใจเลย
เพราะว่านี่มันไม่มีอะไรแล้วนะมันเสร็จแล้ว
อืม สีประมาณนี้ครับ
ได้ไหม
ได้
โอเค คือพอทำบ่อยมันจะ
มันจะตวงเริ่มเป๊ะ
รสชาติมันจะนิ่ง มันจะนิ่ง รสชาติเราจะนิ่งมาก
นี้นะตอนเดือด
พอเดือดแล้วเราก็ใส่
เดือดแล้วก็ตามด้วย
ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดลงไปแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ
อ๋อ
คนให้เข้ากันแล้วก็ ปิดเตานะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ
อ๋อ
ไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยาก คนทำเป็นอะไม่ยาก <laughs> แต่แล้วนี่
เสร็จแล้วครับ
เส้นขนมจีนนะครับ ซื้อเอาดีกว่า ทำไม่ไหว ต้องเปิดโรงงาน <laughs> เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จัดผักจัดพร้อมขนมจีนทานตามรูปอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา